สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 13 สิงหาคมปี 2567 นะครับผมนะก็พักกันไปนะครับ2วันนะวันนี้มาอัปเดตกันนิดนึงครับสำหรับความคืบหน้าโครงการเติมเงินดิจิตอล10,000 บาทครับที่เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับในส่วนของร้านค้าและก็กลุ่มผู้ที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือซึ่งเตรียมพร้อมสำหรับการลงทะเบียนนะครับโดยใช้บัตรประชาชนเป็นหลักเนี่ยนะครับผมวันนี้ทางด้านของท่านรองรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับได้อัปเดตเพิ่มเติมนิดนึงนะเดี๋ยวยังไงก็มาดูกันครับในส่วนของร้านค้าเนี่ยจะเปิดให้พร้อมในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับผมอันนี้น่าสนใจครับแล้วก็ในส่วนของผู้ที่นะครับไม่มีโทรศัพท์มือถือ จะเปิดให้ท่านลงทะเบียนนะครับผมก็คือวันที่ 16 กันยายนไปจนถึง 15 ตุลาคมอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่เพิ่มเติมนะครับขณะที่นายชัยวัชรรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีชี้แจงนะครับกรณีที่การเผยแพร่ข้อมูลว่าร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนั้นเนี่ยนะครับจะไม่สามารถนำเงินสดนะครับมาใช้จ่ายได้แต่สามารถไปใช้จ่ายนะครับร้านค้าของกลุ่มทุนได้ยืนยันว่าเป็นความจริงนะครับผมโดยร้านค้าสามารถนะครับถอนเป็นเงินสดได้ตามเงื่อนไขของโครงการเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการสัมภาษณ์สดกันซึ่งขอบคุณทางด้านของช่อง TNN นะครับผมที่สัมภาษณ์รวมไปถึงรายละเอียดนะครับเพิ่มเติมกันนะไม่ว่าจะเป็นร้านค้าก็ดีกลุ่มผู้ที่ไม่มีมือถือก็แล้วแต่นะครับผมจะมีทิศทางแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเรียนเชิญครับ
แนวทางการกระตุ้นเศรษฐกิจที่สำคัญของรัฐบาลหนึ่งในนโยบายสำคัญก็คือเรื่องของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับซึ่งต้องการที่จะกระตุ้นการใช้จ่ายภายในประเทศหลังจากที่ได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปที่มีสมาร์ทโฟนลงทะเบียนมาตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมในส่วนของร้านค้าครับที่จะเข้ามาร่วมในโครงการนี้ก็จะต้องมีความชัดเจนนะครับซึ่งก็คาดว่าเงื่อนไขรายละเอียดต่างๆทางกระทรวงพาณิชย์จะมีการแถลงในส่วนของร้านค้าให้ทราบเงื่อนไขหลักเกณฑ์อีกครั้งหนึ่งประมาณวันที่ 25 กันยายนนี้นะครับแต่ว่าภาพรวมจะเป็นอย่างไรวันนี้เราจะคุยในเบื้องต้นก่อนนะครับจากทางด้านท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณชัยวัชรงค์นะครับสวัสดีครับท่านโฆษกครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเจครับสวัสดีครับคุณกาญจนาสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ
ครับก่อนที่จะไปดูในส่วนของร้านค้ากันก่อนนะครับท่านโฆษกฮะคือตอนนี้ยอดผู้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะฮะในส่วนของประชาชนที่มีสมาร์ทโฟนตอนนี้มาถึงณวันนี้ 10 สิงหาคมไปอยู่ที่เท่าไหร่แล้วฮะ
ก็ทะลุ26ล้านแล้วกำลังวิ่งไปสู่27ล้านคือ
ค่ะ
พอเลยหลัก20ล้านเนี่ยมันก็เลย peak มาแล้วนะครับ
ครับ
พอหลังจากเลย peak แล้วต่อวันเนี่ยมันจะมีคนลงทะเบียนเข้ามาเพิ่มประมาณสัก 50,000 บวกลบ เพราะฉะนั้นตอนหลังๆนี่คือทาง DGA นะครับ ทางสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลก็จะอัปเดตหลายๆวันอัปเดตทีหนึ่งให้ตัวเลขมันเห็น significant ตอนนี้หลักๆก็คือ26ล้านกว่าอยู่ที่ระหว่าง26-27ล้านครับ
ครับ ครับถือว่าตามเป้าไหมฮะคือเพราะว่าผ่านมา 10วัน
โอ้เกินเป้าครับเกินเป้า
เกินเป้า
เกินเป้าครับนี่เป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่การลงทะเบียนทางผ่านทางแอป
นะฮะแล้ว ฮะ
ของทางรัฐบาลเนี่ยสถิติเยอะที่สุดนะครับไม่
อืม
ค่ะ
เคยมีครั้งไหนที่ลงทะเบียนแล้วภายในไม่กี่วันทะลุ20กว่าล้านแบบนี้ครับ
ครับซึ่งจริงๆยังเหลือเวลาอีกหลายวันสำหรับประชาชนทั่วไปก็คือสามารถลงได้ถึงวันที่15 กันยา
ถึง 15กันยาเลยครับอีกเดือนกว่าครับ
ครับเราตั้งเป้าว่าอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
ก็น่าจะมีสิทธิ์ไปถึง30ล้านครับ
ครับ
ค่ะและสำหรับคุณสมบัติของร้านค้าล่ะคะเชื่อว่าตอนนี้ฝั่งของประชาชนนะคะที่ต้องการจะลงทะเบียนในรูปแบบของร้านค้ารอฟังรอติดตามรายละเอียดกันอยู่นะคะก็น่าจะทราบ
ครับ
25 กันยายนที่จะถึงนี้ในส่วนของการชี้แจงรายละเอียดส่วนนี้เราเตรียมความพร้อมเอาไว้อย่างไรบ้างคะ
ใช่ครับ ก็หนึ่งนะครับร้านค้าที่จะขายของให้กับประชาชนคือประชาชนซื้อจากร้านค้า
ค่ะ
สมมติเราถือว่าประชาชนเป็นมือหนึ่งได้เงินดิจิทัลนะครับร้านค้าที่ขายของให้ประชาชนเป็นมือสอง นะครับร้านค้าไปซื้อกับร้านค้าอีกทีร้านค้าที่สองนี่เรียกมือสาม นะฮะ
ค่ะ
ร้านค้าที่เป็นมือสองที่ขายของให้ประชาชนที่เอาเงินดิจิทัลมาซื้อเนี่ยนะครับ ร้านค้ากลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีหรือไม่อยู่ในระบบภาษีก็ได้ทั้งนั้นเพราะร้านค้ากลุ่มนี้เนี่ย ยังไม่มีสิทธิ์เอาเงินดิจิทัลไปขึ้นเงิน นะครับต้องเอาไปใช้ต่ออีกรอบหนึ่งร้านค้ากลุ่มนี้
ครับ
นะครับ ก็จะเป็นร้านค้าซึ่งร้านไหนก็ขอขึ้นทะเบียนได้ขึ้นทะเบียนในที่นี้แปลว่าอะไรครับแปลว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะรับเงินดิจิทัล
ค่ะ
ฮะ
ทีนี้ข้อครหาหลายคนที่บอกว่าร้านค้ากลุ่มนี้ไปขึ้นเงินโดยตรงไม่ได้อันนี้จริงครับแล้วก็มีคนบอกว่าถ้าขึ้นเงินไม่ได้ร้านค้ากลุ่มนี้จะเอาเงินสดที่ไหนมาหมุน
ใช่ฮะ
ถ้าเป็นผมนะครับ กติกาเนี่ยเราไม่มีบังคับนะว่าถ้าท่านลงทะเบียนเป็นร้านค้าเข้าโครงการแล้ว ท่านจะต้องรับเงินดิจิทัลเท่านั้น ในความเป็นจริงผมขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าเงินดิจิทัลจำนวน 500,000 ล้านเนี่ย เรามีระยะเวลาให้ใช้6 เดือน ประเทศไทย มีเม็ดเงินวงเงินที่จับจ่ายใช้สอย ร้านค้าปลีก ปีหนึ่งประมาณ4ล้านล้าน
ฮะ
ค่ะ
4.1 ล้านล้านแปลว่าครึ่งปีประมาณ2ล้านล้าน
ครับ อืม
ในครึ่งปีคือ6 เดือน2ล้านล้านที่คนซื้อจับจ่ายใช้สอยกันนะครับมันมีเงินดิจิตอลเข้ามา500,000 ล้าน เพราะฉะนั้น ในส่วนหนึ่งมันจะต้องมีเงินสดซื้อของอยู่แล้วถูกไหมครับ
ฮะ
นึกออกไหมครับอย่างสมมติว่าถ้าคุณเจกได้สมมตินะครับ
ครับ
เดือนหนึ่งคุณเจกคงใช้จ่ายอาจสมมติใช้ 30,000ก็จะใช้ดิจิตอลแค่10,000
ฮะ
เดียวถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
อีก 20,000 ก็ต้องควักเงินสด เพราะฉะนั้นในตลาดมันจะมีคนซื้อเงินสดอยู่แล้วจำนวนหนึ่ง ต่อให้ได้เงินดิจิตอลไปก็ไม่พอใช้
อ่า
ถูกไหมครับ
ฮะ
และรวมทั้งคนที่ไม่ได้สิทธิ์ดิจิตอลก็ต้องซื้อด้วยเงินสด ผมเป็นร้านค้าถ้าผมกลัวสมมติผมกลัวว่าผมจะเงินหมุนไม่ทัน
ฮะฮะ
ผมอาจจะติดป้ายเลยตั้งแต่ต้นบอกว่า
อ่า
ร้านนี้ขออนุญาตเก็บเงินสดครึ่งรับเงินดิจิทัลครึ่ง
อ่า
ก็ได้ไม่ผิดกติกาครับ
อืม
แต่ว่าจริงๆคือที่เขาอยากจะเข้าร่วมโครงการก็เพราะว่าเอาต้องการที่จะกระตุ้นยอดขายเพราะว่าไหนๆคนได้เงินแล้วก็อยากให้คนได้เงินส่วนนี้มาใช้จ่ายในร้านเราทีนี้ตะกี้ที่ท่านโฆษกบอกนะฮะก็คือรอบแรกเนี่ยเขาจะไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะไม่ได้เงินสดกลับมาทันทีเขาต้องเอาเงินส่วนนี้ไปต่อยอดไปซื้อร้านค้าที่ลงทะเบียนก่อนหรือว่าอยู่ในระบบภาษีถูกไหมฮะมันถึงจะสามารถมีเงินกลับมา
ใช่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 ครับ ครับ ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องแต่ว่าเขาสามารถร้านค้ากลุ่มนี้อย่างที่ผมพูดว่าหนึ่ง
ครับ
ถ้าหากว่าเป็นห่วงว่ารับเงินดิจิตอลมาแล้วเดี๋ยวจะไม่มีเงินสดไปหมุนถูกไหมครับ
ใช่ใช่
มันมี option ที่เขาจะเลือกที่จะปรับตัวได้ครับผมเป็นร้านค้าในกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมก็อาจจะอย่างที่ผมบอกครับผมขึ้นป้ายเลยว่าร้านผมขอความกรุณาจ่ายเงินสดครึ่งหนึ่งก็ได้หรือปกติร้านของผมเนี่ย ผมลูกค้าที่เข้ามามันไม่ให้ทุกคนที่จะมีเงินดิจิตอลถูกไหมครับ
ค่ะ
คนที่ไม่ได้สิทธิ์ก็ต้องจ่ายเป็นเงินสดถูกไหมครับ
ค่ะ
หรือบางคนใช้เงินดิจิตอลไปหมดแล้วไม่กี่วันใช้หมดเวลามาร้านค้าคุณเขาก็ต้องจ่ายเงินสดคือ ในโลกความเป็นจริงในความเป็นจริงเนี่ย มันจะไม่ได้มีคนเข้ามาซื้อของแล้วมีแต่เงินดิจิตอลครับ มันมีทั้งมี
อ่า
ค่ะ
เงินสดที่ต้องซื้อ นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่กังวลกันมากคือไปจินตนาการว่าโอ้โห ร้านค้าในกลุ่มแรกนี่เดี๋ยวรับดิจิตอลมาไม่มีเงินหมุนมันมีวิธี มันมีคำอธิบายเขาว่ามันไม่เป็นจริงแบบนั้นครับ
ค่ะ
มันไม่ซีเรียสขนาดนั้นครับ
นั่นหมายความว่าท่านโฆษกแนะนำใช่ไหมคะในกรณีที่สมมุติว่ามีลูกค้าเดินเข้ามาซื้อของในร้านด้วยยอดอาจจะเป็นยอดเต็มยอดแรก 2,000 ให้เขาจ่ายมาก่อน 1,000 บาทเป็นเงินดิจิทัลและอีก 1,000 บาทเป็นเงินสดแบบนี้เหรอคะ
ผมไม่ได้แนะนำแต่ผมหมายถึงว่าร้านค้ามีสิทธิ์ทำแบบนี้ได้ครับ
ค่ะ
มันไม่มีข้อห้ามว่าคุณห้ามทำแบบนี้เขาอาจจะเอา concept ของคนละครึ่งมาใช้เลยก็ได้ นะครับ นึกออกใช่ไหมครับ
เป็นฮะฮะคือหมายถึงว่าจ่ายเงินสดครึ่งหนึ่งจ่ายเงินดิจิตอลครึ่งหนึ่งอย่างนี้แหละฮะ
ก็มีสิทธิ์ทำได้ครับไม่ผิดกติกาครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้ผมย้อนกลับไปนิดนึงฮะในส่วนของร้านค้าคือเขาจะได้เงินตอนไหนนะครับหมายถึงว่าพอเขารับเงิน มาจากคนที่มาซื้อสินค้าของร้านเขาแล้วเขาต้องเอาเงินดิจิตอลในส่วนนี้ไปซื้อกับร้านค้าที่แบบไปซื้อวัตถุดิบต่างๆเอามาขาย
ก็พอ ใช่ครับก็สมมุติว่าผมเป็นร้านค้าเป็นมือสองคือเป็นคนได้เงินจากประชาชนมาโดยตรงใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยกติกาต้องเป็นร้านค้ารายย่อยนะครับ
ใช่ฮะฮะ
ร้านค้ารายเล็กรายย่อยอยู่ในพื้นที่ของอำเภอด้วยนะครับ
ครับ ครับครับ
แล้วหลังจากนั้นพอขายมาได้สมมุติว่าขายได้10,000วันนี้
อ่า
ได้เงินดิจิตอลมา 6,000 มีเงินสด
ครับ อ่าฮะ
4,000ก็เอาเงินดิจิตอลพรุ่งนี้ขายได้อีก 6,000 ดิจิตอลเป็น 12,000 สมมตินะครับ
ครับ
ก็เอาดิจิตอลเนี่ยไปซื้อเพราะว่าวัตถุดิบส่วนใหญ่เนี่ยที่เอามาขายในร้านเนี่ย
อืม
ถ้าไม่ใช่ negative list นะไม่ใช่แอลกอฮอล์ไม่ใช่อะไรพวกนี้เขาก็สามารถไปซื้อจากร้านค้าใหญ่ได้
อ่าฮะ อ่าครับ
นอกอำเภอก็ได้ไปซื้อในห้างในตลาด ในจังหวัดก็ได้
ครับ
คือรอบสองเนี่ยไปซื้อร้านค้าไปซื้อร้านค้าด้วยกัน ไม่จำกัดว่าร้านค้านั้นจะเป็นร้านค้าเล็กหรือใหญ่และไม่จำกัดว่าต้องอยู่ในอำเภอเดียวกัน ไปซื้อได้นะครับซื้อมาเป็นวัตถุดิบซื้อของเข้ามาเติมในร้านมาขายก็ได้ครับ
ฮะ ครับ อืมคือแสดงว่าฮะ
และมือที่สามเนี่ย
ฮะ
คันนี้แหละก็มือที่สามที่จะไปขึ้นเงินเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พอรับเงินดิจิตอลจากร้านค้าเล็กมาใช่ไหมครับ คนกลุ่มนี้ร้านค้ากลุ่มนี้เนี่ยมีสิทธิ์ไปขึ้นเงินเลยครับรับมาวันนี้พรุ่งนี้ก็ไปขึ้นเงินได้ครับ
อ๋อ อ๋อก็คือต้องเป็นกลุ่มที่3ถึงจะได้หมุนสามารถกลับมาเป็นเงินสดได้แสดงว่าคนที่เป็นผู้ค้ารายย่อยส่วนใหญ่ที่อยู่ตามตลาดนัดทั้งหลายเนี่ยเขาจะได้มาเป็นลักษณะเป็นวัตถุดิบมากกว่าเพื่อเอามาขายของต่อถ้าผมฟังแบบนี้
ใช่ครับทีนี้ว่าแต่ร้านค้าในตลาดร้านเล็กเนี่ย
จะไม่ได้เป็นเงิน ฮะ
บางร้านเขาอยู่ในระบบภาษี
ฮะ
เขาก็คำว่าอยู่ในระบบภาษีไม่ได้แปลว่าเสียภาษีนะครับ
ครับ
คุณไปยื่นแสดง พูดง่ายๆยื่นแบบเสียภาษีแต่รายได้ไม่พอที่จะเสียภาษี
ค่ะ
แบบนี้ก็เรียกว่าอยู่ในระบบภาษีนะครับ หมายถึงยื่นแบบประเมินภาษีนะครับ
อืม ครับ
ยื่นแล้วปรากฏเป็นศูนย์เพราะมันรายรับไม่สูงพอที่จะเสียภาษี อย่างนี้เราก็ถือว่าคุณเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษี เพราะฉะนั้นร้านค้าเล็กกลุ่มนี้นะครับ อาจจะขายต่อให้ร้านค้าเล็กด้วยกันก็มีสิทธิ์ไปขึ้นเงินได้เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าที่บอกว่ารับเงินดิจิตอลมาแล้วต้องรอ6 เดือนเข้าไปขึ้นเงินไม่จริงนะครับ
ค่ะ
ถ้าท่านรับเงินดิจิตอลที่ผ่านการใช้มาตั้งแต่2 ครั้งแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
ท่านสามารถเอาไปขึ้นเงินวันรุ่งขึ้นก็ได้รับเช้านี้บ่ายขึ้นก็ได้ครับ
อ๋อ
ค่ะดังนั้นตอนนี้ค่ะอย่างที่ท่านโฆษกกล่าวเมื่อสักครู่นะคะว่าข่าวที่ไม่จริงก็ออกมาค่อนข้างเยอะค่ะรูปแบบวิธีการที่จะต้องชี้แจงแล้วก็ทำความเข้าใจกับประชาชนค่ะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนที่ลงทะเบียนรวมถึงกลุ่มร้านค้าด้วยที่เขารออยู่เนี่ยค่ะตอนนี้มีรูปแบบวิธีการประชาสัมพันธ์แล้วก็สร้างความเข้าใจอย่างไรบ้างคะ
ผมก็คิดว่าคืออย่างนี้ครับเราไปห้ามคนที่เขาพยายามจะให้ fake news เราห้ามเขาไม่อยู่นะครับ
ค่ะ
ครับ
มันแล้วแต่ใครจะจินตนาการขึ้นมา แต่ผมอยากว่าถ้าประชาชนอยากจะเข้าใจข้อมูลที่ถูกต้อง ขอได้โปรด ฟังจากช่องทางของทางรัฐบาล
อืม
ค่ะ
จริงๆรัฐบาลชี้แจงผ่านหลากหลายช่องทางอยู่แล้วนะครับ ผ่านตัวผมก็ดีผ่านกรมประชาสัมพันธ์ก็ดีนะครับ คือพูดง่ายๆถ้าเป็นข่าวสารของทางรัฐบาลเนี่ยเป็นข่าวสารที่เรายืนยันว่าเป็นเรื่องจริง แต่ถ้าเป็นข่าวว่าคนนั้นพูดคนนี้พูดกระแสอย่างนู้นอย่างนี้ไม่จริงครับยังเชื่อถือไม่ได้
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีคนก็พยายามจะ
อืม
สร้างมโนภาพขึ้นมาว่ามันจะมีอุปสรรคอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็โพสต์ลงไปก็ทำให้ คนตกใจกลัวไปโดยใช่เหตุครับ
ครับทีนี้พอมันมีกระแสข่าวที่ค่อนข้างจะสร้างความสับสนคืออันนี้ขอถามตรงไปตรงมานะท่านโฆษกฮะในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ทำไมถึงไม่ขยับวันแถลงมาเร็วขึ้นฮะเพราะว่าต้องรอไปถึง25กันยาเลยต้องรออะไรฮะหมายถึงในช่วงเวลานี้ในส่วนของร้านค้า
ครับ ครับเชิญเลยครับ คือกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
ครับ
รวมกับคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาอยากให้คือวางไทม์ไลน์ไว้แล้วไม่อยากให้คนสับสน ช่วงนี้ตั้งแต่1สิงหาจนถึง15กันยาไม่มีเรื่องอื่นให้คนลงทะเบียนผ่านทางมือถือเท่านั้น
ค่ะ
อ่า
นะครับแล้วจากนั้นเนี่ย16กันยาไปแล้วจนถึง15ตุลาลงทะเบียนโดยไม่ต้องใช้มือถือลงทะเบียนโดยใช้บัตรประชาชน และตอนนี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะครับเพราะว่าท่านภูมิธรรมประกาศแล้ว25กันยาเนี่ย เราลงทะเบียนร้านค้าเนี่ยนะครับท่านอดใจคอยนะครับมันเรียกว่าถึงวันนั้นก็เคลียร์แล้วก็ทันครับ ลงทะเบียนทันอยู่แล้วครับเพราะกว่าลงทะเบียน25กันยามีเวลา จนถึงสิ้นเดือนตุลาเนี่ย มันอีกต้องเรียกว่า30กว่าวันเนี่ยร้านค้าลงทะเบียนมันไม่ได้ใช้ process อะไรนานครับ
ค่ะ
ทันอยู่แล้วครับ
ค่ะอย่างรอบที่จะเริ่มต้นนะคะ 16 กันยายนเป็นต้นไปสำหรับกลุ่มประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเพื่อที่จะเดินหน้าลงทะเบียนกันเนี่ยนะคะมีรูปแบบวิธีการที่เตรียมความพร้อมมาไว้อย่างไรเพราะว่าสำหรับกลุ่มประชาชนที่เขามีโทรศัพท์บางส่วนก็เดินหน้าทำเองได้ใครไม่เข้าใจก็ไปที่จุดให้บริการของภาครัฐแต่สำหรับกลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนล่ะคะแล้วก็มีจำนวนค่อนข้างเยอะด้วยเราเตรียมการอย่างไรบ้างคะ
ครับ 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 ทั้ง คนที่รับผิดชอบเนี่ย เขามีอยู่เขารู้อยู่แล้วนะครับว่า มีคำอธิบายอยู่แล้วว่าจะเป็นช่องทางไหน
ค่ะ
แต่เขาขอว่าอย่าเพิ่งประกาศออกไปเดี๋ยวคนจะสับสนตอนนี้ขอให้เป็นช่วงเวลาโฟกัสเดียวครับลงทะเบียนผ่านมือถือ
ค่ะ
แต่พอใกล้ๆวันที่16กันยาซึ่งจะเป็นวันเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวจะประกาศออกมาแล้วผมรับประกันครับประกาศออกมาแล้วท่านพี่น้องจะสบายใจว่า ช้อยในการที่จะเดินเข้าไปใช้บัตรประชาชนลงทะเบียนเนี่ยมันจะสะดวกครับ จะสะดวกมากๆเอางี้ดีกว่าครับผมการันตีครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
มีอยู่แล้วแต่ยังไม่อยาก ผมก็ทราบแต่เขาขอว่าอย่าเพิ่งประกาศ
ค่ะ
รอให้ใกล้ๆค่อยประกาศครับ
ครับอาจจะเช่นเดียวกันฮะคนที่ลงทะเบียนไปแล้วบางคนนะลงทะเบียนตั้งแต่1สิงหาคมเราจะรู้ผลเมื่อไหร่อีกครั้งหนึ่งนะฮะท่าน
เดิมทีเนี่ย
ครับ
ตั้งใจว่าจะให้ทยอยประกาศ 7-10 วันหลังจากลงทะเบียน
ครับ
แต่ปรากฏว่า ทางผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงคณะกรรมการเติมเงินดิจิทัลเนี่ยนะครับ ได้ตัดสินใจเป็นมติเอกฉันท์ว่าเดี๋ยวรวบรวมประกาศทีเดียววันที่22กันยาครับ
ค่ะ
อ๋อครับคือ22กัน
22กันยา
พร้อมกันหมดเลยนะฮะหมายถึงว่าทั้งคนที่
ใช่ครับก็คือจะฟึบเลยครับเพราะว่าระบบที่วางไว้เนี่ยสังเกตดูนะครับ วันเดียวมันได้ตั้งหลายล้านคนนะครับเพราะฉะนั้น ที่ลงทะเบียนทั้งหมดได้30ล้านคนนะครับ ประกาศ22เนี่ยพรึบเดียวครับเดี๋ยวก็รู้กันหมดครับ
ค่ะ
คือแต่ว่ามันจะมีคนที่บางส่วนที่อาจ จะตกค้างหรือว่าไปลงหลังจากวันที่16กันยายนที่อาจจะไม่มีโทรศัพท์มือถือนะครับท่านคือถ้าไปลงเองแล้วจะรู้ผลต้องรออีกหลังจากวันที่22อีกไหมฮะหรือว่าจะคิดว่าจะพร้อมกันเลย
หมายถึงคนที่ ลงทะเบียนละตั้ง16กันยาเป็นต้นไปใช่ไหมครับที่ใช้บัตรประชาชนใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับท่าน
กลุ่มบัตรประชาชนนี่ไม่ได้รู้22นะครับ 22 กันยาหมายถึงคนที่ลงทะเบียนด้วยมือถือครับ
อ๋อฮะฮะฮะ เพราะฉะนั้นก็คือต้องติดตามกันนะฮะแล้วก็ในส่วนของร้านค้าเดี๋ยวรอฟังคำแถลงอีก
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ ร้านค้าเริ่มดีเดย์เปิดให้ลงทะเบียน25
ครั้งหนึ่ง
กันยาครับ
ครับโอเคครับชัดเจนครับวันนี้ขอบคุณท่านโฆษกมากครับที่มาให้ข้อมูลกับเรา
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
เอาละนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมอัปเดตกันในวันนี้นะครับผมก็เชื่อว่าน่าจะมีการติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับ สวัสดีครับ